เฮ้ยไฟมา
ไฟปุ้งตึ้มตึ้มตึ้มอะไรอ่ะ
ไฟมา CB ไฟมา ปาซิล
มาซิวคืออะไรวะ
กองหลังไฟมา
แล้วเราจะไปจบที่ไฟบ้าน
ไฟมา
อะไรวะ
โก ฝรั่งเศสเอ้ยปารีสสาธุสาธุเพื่อนสาธุเพื่อนได้จริงโคตรรวยได้จริงอ่ะ
คอน แน่นอนแน่นอน
สวัสดีครับทุกคนนะผมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมจะมาแกล้งเพื่อนหรือว่าแกล้งคุณเคยะกันนะครับผมก็วิธีการแกล้งของผมนะครับก็คือว่าผมนี่นะครับจะแกล้งบอกเคยะว่าผมจะเอาเงินเดือนของเคยะเนี่ย10,000 บาทนะครับมาเติมกับเกมฟีฟ่านี่นะครับผมจะเป็นยังไงบอกเลยว่าคลิปนี้เคยะมีร้องไห้แน่นอนแต่ว่าเคยะเนี่ยเขาจะไม่รู้ตัวนะครับว่าผมเอาเงินเดือนของเคยะเนี่ยมาเติมเกมนะครับบอกเลยว่าถ้าเขารู้ที่หลังเนี่ยจะเป็นยังไงก็ผมคิดว่ามันจะฮาแน่นอนทุกคนครับ reaction นะโอเคนั้นเราไปดูกันดีกว่านะครับทุกคนเคยะถ้าเห็นคลิปนี้ฉันขอโทษนะมันเป็นงานอ่ะน้อง โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เราตัดภาพมาอยู่ในเกมแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่กับเกม FIFA ONLINE4 นั่นเองครับก่อนที่ผมจะไปแกล้งเคยะเนี่ยผมต้องทำการเติมเงินก่อนใช่ไหมทุกคนแต่ว่าตอนนี้ผมเติมเงินเรียบร้อยแล้วทั้งหมด 10,000 บาทหรือว่า1ล้าน cash นั่นเองนะครับแต่ตอนนี้เราอยู่กับกิจกรรมที่มีชื่อว่า Token Draw The Final of 23 TOTY นั่นเองนะครับก็อย่างแรกเลยผมต้องทำการซื้อการ์ดหรือว่าเปิดการ์ดพวกนี้เป็นกิจกรรมนะครับทำการเปิดการ์ดพวกนี้เพื่อที่เราจะได้การ์ดนักเตะมาและผมจะให้เพื่อนเนี่ยเป็นคนเปิดอีกทีทุกคนครับพอเขาเปิดแบบได้เกลือหรือว่าได้ของดีเนี่ยผมจะมาเฉลยที่ของว่าเงินทั้งหมดที่เติมมาเนี่ยเป็นเงินของคุณนะมาดูกันว่าแบบโอ้เป็นเงินของเพื่อนแล้วคนผมคิดว่ามันน่าจะแบบเกรียนมากเลยทุกคนโอเคอย่างแรกเลยผมต้องมาทำการสุ่มกิจกรรมก่อนนะครับว่าผมจะได้การ์ดอะไรไปเปิดเป็นนักเตะในเกมด้วยนะครับผมโอเคอย่างแรกเลยผมคิดว่าน่าจะสุ่มเป็นระดับ legend ไปเลยกันทุกคนครับเป็น legend เนี่ยคือออกเหรียญทั้งหมด 2.25 เท่านี้นะครับผมต้องการได้เหรียญเนี่ยสีเทามากสุดนะครับโอเคเราเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าทุกคนครับมาโอเคมาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ180,000 cash เนี่ยก็ตกคลิกละประมาณเกือบพัน 2,000เกือบ 2,000 ได้เลยนะโอเคกดกันเลยนะครับ1คลิกนะครับเคียเงินเดือนนายนะฉันขอนะ 180,000 cash สุ่มเลยครับเรียบร้อยได้กี่เหรียญผมได้มา1เหรียญโอ้โหถือว่าดีไหมมันก็เกลือๆอยู่นะแล้วที่ผมได้โอ้โหผมได้นักเตะบวก6ถึงบวก8ด้วยนะครับเป็น22 23 TOTY นะมีโอกาสได้ตัวดีๆมากเลยนะครับโอ้โหก็ถือว่าไม่ได้แย่นะถือว่าไม่ได้แย่นะครับก็ถือว่าดีอยู่นะเนี่ยโอเคมาครับกดอีก1คลิกนะครับทุกคนเขียเงินเดือนนายมาอยู่ในมือฉันแล้วโอ้โหตอนนี้ก็ถือว่า เกลือไม่หรอกผมว่ามันก็อยู่กลางๆนะแต่ว่าก็เกลืออยู่นะเราได้เงินเยอะเกินไปนะครับผมจะได้พวกแบบนักเตะมากกว่านะทุกคนก็ถือว่าโอเคนะครับ rate กำลังดีโอเคเดี๋ยวผมลองเป็น epic สักเป็น epic ระดับธรรมดามากดีกว่าเผื่อจะได้ดีนะครับลองดูกัน1 2 3ปึ๊บได้ดีไหมโอ้โหเกลือกว่าเดิมอีกทุกคนครับแต่ว่ามันก็อยู่ใน rate ที่โอเคนะก็ไม่ได้แย่เกินไปนะครับโอเคเดี๋ยวผมว่าเรากด legendary ดีกว่าเอา10 ครั้งดีปะหรือว่า10 ครั้งหรือว่า100 ครั้งไปเลยผมในใจผมจะได้ลองสัก10 ครั้งก่อนไหมลองสัก10 ครั้งก่อนแล้วกันทุกคนมาครับกดสุ่มโอ้โห10 ครั้งนี้ก็แบบมันก็กำลังดีนะโอเคขออีก1ครั้งไปขอ1ครั้งขอ1ครั้งเฮ้ยรอบนี้ดีนะ10 ครั้งผมได้1เหรียญนะครับถือว่าโอเคนะเนี่ยโอเคงั้นก็กด100 ครั้งไปเลยครับเราจะใจไปเลยแบบลูกผู้ชายเพราะว่ายังไงมันก็ไม่ใช่เงินเราเงินเพื่อนไงทุกคนเอ้ยหยอกเล่นหยอกเล่นโอเคเปิดเลยครับเฮ้ยดีไหมวะเดี๋ยวผมขอคิดแป๊บนึงนะครับมันก็ไม่ได้แย่มากนะครับแต่ว่าก็ดีอยู่นะก็ดีอยู่โอเคก็ดีอยู่ดีอยู่ที่แปลว่าไม่ดีโอเคกดอีก1ครั้งฮึบ โอ้โหได้เหรียญแดงเยอะมากอ่ะผมได้เหรียญเหลืองเยอะมากเลยทุกคนต้องการเหรียญเหลืองนะครับอันนี้แต่ว่าโอเคก็ถือว่าไม่ได้แย่ตอนนี้เราเหลือ 150,000นะครับแต่เราเหลืออีกกด 180,000 ไม่ได้เราเหลือแค่ 150,000 เพราะฉะนั้นเราเปิดเป็น100 ครั้งแล้วกันได้สักครั้งหนึ่งโอเคโหไม่ได้เหรียญน้องไอสีเทาเลยอ่ะต่อไปกด10 ครั้งนะครับกด10 ครั้งไป ปึ๊บเฮ้ยได้เหรียญได้มา1เหรียญโอเคถือว่าไม่ได้แย่กดอีก1เหรียญโอ้โหไม่มีเลยได้อีก1ครั้งโอ้โหไม่มีเลยนะครับถือว่าเกลืออยู่โอเคตอนนี้เราเหลือ 6,000 cash นะครับ 6,000 cash ดอกผมกดสัก3 ครั้งแล้วกันได้อยู่กด1เหรียญ3ครั้งได้200M นะครับ 200M โอ้โห 200M ไหมเนี่ย 200M รัวๆเลยโอเคแล้วก็อย่าลืมมารับรางวัลผู้จัดการตรงนี้ด้วยนะครับสามารถรับได้เรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่าเราเติมเรากดไปเยอะมากเลยโอเคกดรับไปเลยครับเรียบร้อยแล้วก็ร้านค้าแลกเปลี่ยนเนี่ยผมคิดว่าการ์ดที่ดีที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นการ์ดนี้หรือเปล่าทุกคนใช้ได้โอ้โหใช้8เหรียญเพราะว่าเราได้ใบเดียวก่อนเนี่ยโอเคผมว่าผมเลือกใบนี้แหละดีสุดแล้วนะครับโอเคแลกมาเลย1ใบนะครับได้แค่ใบเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคแลกมาเลยถึงการแจ้งเตือนไปเรียบร้อยได้มาแล้วครับเราไปลุ้นนักเตะเดี๋ยวข้างในนะครับแต่ก็ตอนนี้ผมเหลืออีก2เหรียญนะครับอะไรดีสุดวะเนี่ย2เหรียญหรอ2เหรียญมันได้อะไรบ้างอะทุกคนตอนเนี้ยโอเค2เหรียญเนาะผมดูก่อนอะไรที่มันคุ้มๆมันก็ค่อนข้างจะน้อยเลยนะครับผมว่าน่าจะเป็นแลกเป็น อันนี้ไหมอันนี้ก็น่าจะดีนะอันนี้ผมว่าน่าจะดีสุดแล้วปะถ้าผมดูมาใช่เพราะว่าอันอื่นเนี่ยมันต้องใช้เหรียญเทาได้แต่เหรียญเทาอะเหรียญเทาผมหมดแล้วโอเคผมว่าอันเนี้ยน่าจะคุ้มสุดแล้วผมว่าเพราะมันมีบวก6ถึงบวก8นะครับที่เหลือมันก็แลกอะไรไม่ค่อยได้แล้วผมว่าอันนี้น่าจะคุ้มสุดโอเคแลกมาเลยได้2ใบนะครับแลกมาเรียบร้อยโอ้ยถือว่าคุ้มไหมมันก็อยู่ใน rate ที่แบบว่าน่าจะยังจะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่า ฮัลโหลเคยะก็คือวันนี้ผมได้ทำการเติมเกมใช่ไหมฟีฟ่าเนี่ยผมจะเปิดการ์ดให้คุณดูว่าวันนี้ผมได้ตัวอะไรบ้างคุยปะผมเติมไป 10,000เลยนะเว้ยเคยะดูดิ
ว่าไง โอ้ โห ทำหมื่นเลยอะ
เติมไป10,000เลยอ้าวโอเคผมรับของทั้งหมดก่อนละกันตอนนี้ของมันเข้าแล้วโอเคเรารับของก่อนมาดูกันว่าผมได้เงินในเกมทั้งหมดกี่บาทเพราะว่าตอนนี้ผมมีทั้งหมด 2,000M ใช่ปะ 2,000 ล้านนะครับเดี๋ยวผมดูว่า
โอ้ 2,000 ล้าน
2,000 ล้านมันก็ไม่ได้เยอะนะจริงถือว่าน้อยนะเคยะโอเคมาดูว่ากิจกรรมนี้ผมเติมไป1 บาทไอ้10,000 บาทเนี่ยผมจะได้เงินในเกมทั้งหมดกี่บาทโอเคเราได้มา 80,000 แล้วเมื่อกี้เรามี 2,000 ล้านนะจะช่วยจำด้วยนะ
เอา2,000 ล้านนะ 2,000 ล้าน
โอเค 2,000ล้านเราตีกลม 2,000 ล้านเลยโอเคผมขอเปิดทั้งหมดก่อน
เอา 2,000 ล้านเดี๋ยวฉันเขียนให้
2,000 ล้านเขียนไว้เขียนไว้จดไว้โอเคหุ้ยได้เยอะอยู่นะอุ้ยทีนี้ได้เยอะมากกิจกรรมเนี้ยก็เมื่อกี้ผมได้ 2,000 ล้านผมได้มา
อ่ะ โว้
143,000 ล้านอ่ะเยอะเยอะเยอะมากเยอะมากเฮ้ยใครกลอะไรวะโอเคนะเรามาเปิดการ์ดกระจอกกระจอกกันก่อนดีกว่าครับการ์ดที่แบบว่าน่าจะแบบไม่ค่อยมีอะไรดีนะผมว่าเรามาเปิดธรรมดาก่อนละกันเปิดการ์ดที่แบบว่าอุ้ยอันนี้เยอะไปเปิดการ์ดที่แบบธรรมดาธรรมดาแบบชิวๆก่อนละกันยังไม่ทันเปิดเลยการ์ดที่แบบว่าไม่ต้องลุ้นอ่ะการ์ดที่แบบไม่ต้องลุ้นเลยนะ
เฮ้ย อ๋อ แบบลุ้นแบบไม่มีค่า
ไม่ใช่มีค่าแบบว่ามันไม่ต้องลุ้นไงการ์ดพวกเนี้ยโอเค
อ๋อไม่ประโยชน์อ่ะเอ้ยไม่ใช่
ประมาณนี้มาเปิดเลยนะโอ้โหตัวเต็มอีกไปหนึ่งนักเตะเต็ม
ไหน
ผมยอดนักเตะเรียบร้อยแล้วโอเคมาเปิดกันดีกว่าครับพร้อมไหมอันนี้คือแบบไม่ต้องตกใจเลยนะเพราะว่ามันไม่น่าจะมีอะไรอยู่แล้วเพราะว่าอันเนี้ยเป็นแบบธรรมดาไงนี่ถ้าแบบว่าเป็นการธรรมดาแบบว่าชิวๆก่อนมีไฟก็ดี
ทำละ อ๋อ เฮ้ย เอ้ยฉากเปิดอลังการ
ไฟมีไฟธรรมดาอยู่โอเค ก็ถือว่าไม่ได้ตัวอะไรแบบอลังการอะไรมากก็4,000 ล้านก็ถือว่าดีนะเป็นอะไรก็แบบว่าเอาไปขายก็ได้นะครับได้เอ็มบัปเป้ไปได้เนโกซินวานะครับอะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่โอเคโอเคมาอันเนี้ยคือของจริงแล้วขยะของจริงของจริง 10,000 บาทอะเขาดูที่นี่ไว้ไอ้น้อง
โอ้โห ไหนไหน ได้เลยฉันจะ
เปิดBTR กันลั่น BTR +8นะครับมาดูว่าได้ตัวอะไรต้องคัดไหมไม่ต้องคัดคนเราอะพอไหม
เอาเลยอ่ะ
พอไหม+8เลยนะ1 2 10,000 บาทของฉันใจเย็นไม่ต้อง
อ๋อ
เยอะอันเนี้ยเกินหมื่นล้านผมก็ดีใจแล้วอันจริงอ่ะเฮ้ยไฟมา
เฮ้ยไฟฟูตึมตึมตึมอะไรอ่ะ
ซีบีกองหลัง
ทีวีคืออะไร
ยังไงใช้ตัวอะไรครับใช้ตัวอะไร
วีวีตัววีตัววีตัวใครอ่ะ
โกดินหรอใครเนี่ยอุ้ยแต่40,000 ล้านก็ไม่ได้แย่นะเฮ้ยเปิ
อ่ะหมื่นล้านเกินหมื่นล้านนี่
ดสี่ ก็ใช่เกินหมื่นล้าน40,000 ล้านก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ได้หวังอะไรการนี้อยู่แล้ว
อ๋อโอเค
ต่อไปหรอผมว่าน่าจะเปิดเป็น23 TOTY แล้วกันอันเนี้ยขอเออร์ลิงฮาแลนด์ละกันเลวานก็ได้หรือว่าซอนโฮมินเนี่ยสามตัวเนี้ยผมขออะไรก็ได้นะเฮ้ยผมมีเทคนิคนะแค่
ไง
นี่เขาบอกว่าถ้าเอานักเตะโหดๆเนี่ยไว้ล่างๆอ่ะข้างล่างตรงนี้เลยอ่ะเขาบอกจะได้ตัวนั้นเว้ยผมไม่เชื่อว่ะผมต้องลองว่ะโอเคเราคัดก่อนโอเคมาเขาบอกว่าเห็นเขาพูดกันนะมันเป็นสูตรเนี้ยสูตรนี้เขาบอกสูตรนี้ดีโอเคเราเนี่ยตอนนี้ผมนักเตะโหดๆเนี่ยผมไว้ข้างล่างหมดแล้วนี่ไว้ข้างล่างหมดแล้ว
ใช่อ่ะ อ่ะ
โอเคพร้อมไหม
มาดูสูตรแล้วจะได้ผลไหม
เฮ้ยกดผิด
ว้ายได้ไหม
อาจริงไม่ได้กดผิดนะมันเป็นสูตรมันเป็นสูตรมันเป็นสูตรเอาใหม่เอาใหม่คัดออกคัดออกใหม่มันเป็นสูตรมันเป็นสูตรมันต้องเอานักเตะโหดๆเนี่ยไว้ข้างล่างเว้ยโอเค
โอเค
พร้อมแล้วนะ
เอาละ
1 2หยอกหยอกยัง
ต่อ
เปิดเอาดิมาดิ
เฮ้ย ไฟมาไฟมา
ไฟมา
บุ้ม
โอ้ไฟเย็น
โอ้เย็นเลย
ไฟเย็นเลยเบนเจเดอร์ใครเนี่ยโอ้โห
ใคร ไอ้จา
ปารีสนะฮะไม่ใช่ปารีสไอฝรั่งเศสกองหน้าโอ้โห
ดองเลส
ก็ไม่ได้แย่เพราะผมไม่ได้หวังไงเรามาดูการนี้กันดีกว่าบวก8 MC
อันนี้สวยมากเลยการ์ดสวยมาก
ขอแรกๆเลยบราซิลโปรตุเกสอะไรก็ได้ครับบราซิลกับโปรตุเกสของสองตัวนี้เพราะที่เหลือมันก็โอเคนะพอไหม
เฮ้ยโรนัลโดมีโรนัลโด
พอไหมโรนัลโดอีเดนฮาซาซลาตันอองลีโรนัลโดใครก็ได้เลวานก็ได้เปเล่ก็ได้ใครก็ได้มาเถอะขอเถอะพอไหมครับเอางี้คุณเห็นเมาส์ผมปะให้ผมกดเลขอะไรให้กดคำว่าอะไรเปิด1ชิ้นหรืออะไรให้กดตัวไหน
เวลาเราจะเอาแต่มันต้อง มาเริ่มต้นอะไรคำว่าเปิดก็ต้องกดคำว่าเปิดดิ
เปิด โอเคทำไมตัวกลางผมโทษคุณนะหนึ่งเราเมาส์หายเราเมาส์หาย1
เออ
2 3มาดิไอตัวอะไร ไฟมา
ไปมา
ไฟมา
บุ้ม
บราซิล
บาซิลคือ
กองหลังโอ LB ลูกกองหน้าใครอะ
ใครวะ
อเล็กเทลเลสคือใครอะโอ้เด็กแมนยู
ใครวะ
49,000หรอถามแป๊บคิดแป๊บว่าดีไหมหรอผมว่า
กลาง
มันก็กลางๆก็กลางๆก็กลางๆแต่ใจที่ผมอยากได้แสนล้านขึ้นนะแต่ถามว่าดีไหมก็โอเคก็โอเคแมนยูแมนยูแต่ผมไม่เชียร์แมนยูไงประเด็นอะ
โอเค
การ์ดต่อไปนะเราเริ่มเข้าโหมดจริงจังแล้วนะเราเริ่มหวังแล้วนะใครอะเข้าใจปะ10,000เลยนะ
ได้ เลย
โอเค
งั้นเราต้องเพิ่มสายศรัทธา
ต่อไป มีปีแคป BTB LL FA LN 23 TY 23 TY ผมอยากได้ LN จริงไม่ได้หวังมากอะแคปพอปีแคปพอขอปีแคปพอกองหน้าไปโรนโด เลวานไปแค่นี้พอเรียวเมสซี่ก็ได้อะตัวละหลักเลยแพงๆเลยพอไหม
นายไม่ต้องห่วงฉันน่ะฉันว่าได้
พอไหม
LN แม่ LN แน่นอนคอนดู LN
สาธุสาธุเพื่อนสาธุเพื่อนได้จริงโคตรรวยถ้าได้จริงอะถ้าพร้อมแล้วอะผมจะกดขอบซ้ายบนซ้ายเขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายดีเพราะถ้าผมจะกดซ้ายบนเปิดไปเลย
แน่นอนแน่นอน LN
อย่าไปกลัว
LN
แอลเวนแอลเวน
LN LN
เฮ้ยไฟเย็น
โอ้ คอนดู LN
สาธุสาธุเพื่อนสาธุเพื่อนได้จริงโคตรรวยถ้าได้จริงอะ
แน่นอนแน่นอน โอ้
ความเกลือฉันมันมาแล้วเกียมันมาแล้วเกลือ ผมว่านะเราเปลี่ยนเป็นแบบไปเปิดบวก6ถึงบวก8ปีแคป EBS 21ได้ไหมเราไปเปิดแบบธรรมดาก่อนดีกว่าไปไม่พูดมากทำเพลงกดคำว่านอหนูหนูแปลว่าอะไรหนูแปลว่าหนีหนูแปลว่าหนี
หนู หนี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 อะไรวะน่ะ
หนูแปลว่าหนีเปิดไปเลยครับ ไฟมาไฟเย็นโอ้ย 21โคโคโคเคโอ้โหใครเนี่ยขอไม่พูดมากทำเพลงเรากดหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งแปลว่าดีหมายเลขหนึ่งบอกว่าเป็นอันดับหนึ่ง
เฮ้ย ไปยังอีกแล้ว แต่ว่าหนึ่ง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 คือจุดเริ่มต้นหนึ่งคือจุดเริ่มต้นเลขหนึ่งคือจุดเริ่มต้น
อันดับหนึ่ง อันดับหนึ่ง เพื่อไป ไฟมา
แล้วเราจะไปจบที่ไฟบ้า
ไฟมา
อะไรวะ
โก
GK
เจอ EPS โกใครอะบวกแปดไปโอ้ใครวะเนี่ยผมไม่รู้จักอะคนเนี้ย
ใครวะ จะบวกแปดนะ
ก็ดี <laughs> ก็ดีก็ดีก็ดีแต่มันควรดีกว่านี้ไงโอเคถือว่าเราล้างเกลือไปแล้วไงต่อไปมันจะเป็นของจริงเว้ยเฮ้ย
ก็ดี เนี่ย ไม่เกินละเราล้างเกินเรียบร้อยละ
โอเคต่อไปของดีแล้วนะโอเค
LN
ต่อไป 98 OVR stat 98 บวกบวก LN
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 LN LN
LN LN กูเขาว่าตอนเด็กแปลว่าดี
LN หนึ่งคือจุดเริ่มต้น
เปิดไป
LN
มาหน่อยน้องไฟมา
N เฮ้ยไปไป LN
ฝรั่งเศสเอ้ยปารีสฝรั่งเศสกองหน้าใครวะ BTB โอ้โห โอ้ยฟาร์มาเทนแต่ว่าอาจริงบวกแปดถ้าเป็นบวกแปดผมใช้เลยนะแต่ว่ามันบวกเจ็ดอะเคเป็นแบบขี้ไม่สุดอะ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ผมบอกให้นะเกมเนี้ยบวกเจ็ดมันก็ดีเว้ยแสนล้านมันก็ดีแต่แบบถ้าบวกแปดอะคือแบบ 800,000 800,000 ล้านแบบสี่โอ้ยผมว่ามันราคาแพงมากอะ5-6
มันดีกว่าไง
แสนล้านได้เลยอะโอ้โห
โอ้ยเอาราคา
ใช่บวกแปดราคามันจะอัพมากโถ่เอ้ยขี้ไม่สุดโอเค
นิดเดียว
ต่อไปการไหนดีแค่ผมไม่เลือกอะซ้ายขวา
ขวาลายซ้ายดีงั้นเราขวา
เอาซ้ายก่อนดีกว่า
อ้าวแล้วถามทำไมวะ
เอาซ้ายก่อน ซ้ายก่อนโอเคโอเคฮะการนี้มันต้องมาหน่อยวะผมว่ามันต้องมานะเมื่อกี้เราเปิดตัวอะไรนะดอเด็กหรือซ้ายบนนะเมื่อกี้ดอเด็กปะ
เราเด็กเราเปิดเราเด็ก
แล้วดีโอเคนะผมว่าผมขอจิ้มดอเด็กอีกครั้งแล้วกันนะเห็นเมาส์ผมไหมถ้าเมาส์ผมหายพวกผมกดเลยผมว่ามันสูตรเนี้ยมันใช้ได้จริงไปเอาหน่อยน้อง
ตรงกลางครับตรงกลางครับว่าเด็ก เฮ้ยหายตัว L N L N
มาหน่อย
L N
ไปมา
ไปมาไปมา
VDB ฝรั่งเศสกองหน้าอีกแล้วตัวเดิมปะเนี่ย
ไอ้
ตัวเดิมปะเนี่ยเฮ้ยเอ็มบัปเป้โอ้โหบวกหก
เฮ้ย ไอ้
ก็เลยเป็นเอ็มบัปเป้โอ้โหบวกหกทำไมมาบวกหกล่ะครับทำไมไม่มาบวกแปดรวยเลยนะ เอ็มบัปเป้โอ้โห
นิดเดียว
ไม่นิดนะฮะเยอะอยู่นะคีเลนเอ็มบัปเป้โอ้โหทุกคนครับเกือบได้บวกแปดถ้าได้บวกแปดนี่คือแบบดีอ่ะดีเลยอ่ะเงี้ยโอเคเรามาบานสุดท้ายแล้ววะ
นิดเดียว
ขอแบบคมๆสักตัวได้ปะ
ขอแบบ L L N แบบปิดๆไปรอๆไป
ไม่ต้องหวังแล้ว BTB ก็ได้แคปก็ได้เราอย่าหวังเยอะเลยฮะถ้าเราหวังเยอะเราจะไม่ผิดหวังเว้ยอะไรที่ผมจะเปิดขวาล่างมั้งไงเขาบอกว่าเปิดขวาแบบมันจะโชคร้ายอะไรอย่างงี้ปะแต่ว่าผมไม่เชื่อไงผมไม่เชื่อไงผมไม่เชื่อไงมาดิ
อ๋อ งั้นเราต้องสวนไงสวนเราสวนเราแทงสวน เรามาแทงสวนไง
แทงสวน ไฟมาไฟมาเกาหลี
มา เกาหลี
LM
LM
ใครวะ ซอนฮูมินเหรอมีเหรอมานี้เฮ้ยปาจีซองโอเวอร์เจ็ดอีกแล้วโอ้โห
ดีแล้ว
บวก 7อีกแล้วปากีซองครับผมแมนยูนะฮะตัวนี้โอ้โห
ไอ้ไม่สุดอีกแล้ว หน้าเขาเหมือนคนเกาหลีเลย
ทำไม ใช่มันเกาหลีไงถามแปลกๆโอ้โหขี้ไม่สุดอีกแล้วนะครับจังหวะนี้ผมบอกเลยขี้ไม่สุดอีกแล้วโอเคหมดแล้วขยะมาดูกันว่าเราได้กี่บาทนะครับถ้าเป็นนับแบบทั้งหมดนะ120,000อะผมตีว่า2อันเนี้ย170,000
เอาละ
170,000 170,000บวก40,000ก็ไม่เท่าไหร่
แต่เจ็ด
201,000 201,000 200,000โห3ตัวนี้230,000ก็ประมาณก็ได้เยอะอยู่นะประมาณแบบ
ได้เยอะนะ
หลายแสนอยู่อ่ะโอ้ยแต่ว่าแบบจัดสักหน่อยดิตีบวกแม่งเลย
เฮ้ย
ผมดูก่อนนะโอ้ยใจไม่ถึงว่าโอ้ยแต่ถ้าบวกคือด้วยคือเดี๋ยวถ้าบวก8 500,000 ล้านนะบวก8อ่ะ
โอ้โหอัพราคาเนาะ
ใช่โอ้โหแต่มันไม่มาบวก8ไงโธ่โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเปิดการ์ดวันนี้นะโอเคก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเปิดการ์ดคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับก็เป็นไงบ้างครับทุกคนหวังว่าทุกคนจะเฮฮากับวันนี้นะครับถือว่าเกลือไหมก็เกือบเกลือเว้ยแต่ไม่ใช่เหมือนมันเกือบดีอะแต่มันก็เกลืออยู่อะทุกคนแต่ว่าก็ได้อยู่นะแต่ว่าไม่เป็นไรครับทั้งหมดที่เติมมาก็ไม่ใช่เงินเงาก็เป็นเงินเดือนของเคียทั้งหมดเลยนะครับก็เป็นไง
ก็ได้อยู่ไง ฮะ
ก็ได้หมดเติมมาเป็นเงินเดือนเคียหมดเลยนะครับผมทุกคนครับก็ตอนนี้ผมก็ได้เอาเงินเดือนของเพื่อนเนี่ยมาเติมเกมนะบอกเลยว่าเกือบดีนะแต่ว่าก็ได้ดีอยู่ก็ถือว่าขายได้หลายบาทอะไรแค่ว่าไง
เดี๋ยว เมื่อกี้ว่าไงนะหูไม่ได้ฟังนะ
อ๋อผมก็เอาเงินเดือนของเพื่อนมาเติมเล่นไงทำไมหรอ
ว่าไง อ๋อเงินเดือนขอจ๊ะ
ไม่เงินเดือนของเคียวยังของคุณไงเอ้า
อ๋อ
ทำก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับ <laughs> ทำไมหรอ
เงินเดือนกู10,000เดี๋ยว
ก็เงินเดือนคุณ10,000ไงก็ประมาณ2 เดือนอะ2 เดือนผมเอาเงินเดือนของคุณ20,000 2 เดือนมาเติมเกมเล่นไง
กู เอาเงินเดือน มา
ผมหยอกเล่นนะเอาจริงผมเอาแค่เดือนเดียวพอ5,000พอ
โอเค ฮะ ฮะแปลกๆ
โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับก็อย่าลืมโหลดเกมฟีฟ่า4มาเล่นกันด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเคียวิ่งหนีไปแล้วครับโอเคทุกคนครับก็ไว้เจอกันครับทุกคนบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบาย